นี่คือ ห้า เรื่องสำคัญที่คนมักจะลืมนะครับ เวลาออกแบบหรือว่าทำห้องน้ำจะมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาให้ฟัง เพราะห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องที่หลายคนใฝ่ฝันเนอะว่าอยากจะมีห้องน้ำในฝันสักห้อง มันเป็นพื้นที่ส่วนตัวนะที่เราจะได้ใช้เวลาอยู่ในนั้น บางทีห้องน้ำมันเป็นพื้นที่ผ่อนคลายพื้นที่ที่เอาไว้ refresh ตัวเอง เวลาที่เราออกไปข้างนอกหรือว่าไปทำงานหนักๆ ซึ่งวันนี้ผมสรุปมา ห้า ข้อด้วยกันที่อยากให้ทุกคนลองคิดถึง ห้า ข้อนี้นะครับ ก่อนที่จะทำหรือว่าออกแบบห้องน้ำจะทำให้ห้องน้ำของเราเนี่ยลดการผิดพลาดแล้วก็ได้ห้องน้ำที่เราต้องการทั้งสวยงามแล้วก็ปลอดภัยครับ ข้อแรกสำคัญสุดๆเลยนะครับ นั่นคือเรื่องของฟังก์ชันและการใช้งาน ฟังก์ชันก็คือพูดถึงทั้งหมดของห้องน้ำนะครับว่าห้องน้ำเนี้ยเราอยากจะต้องการใช้ยังไง ใช้กี่คน ใช้อะไรบ้าง มีการใช้งานของคนที่แตกต่างเรื่องของเพศของวัยโดยหรือเปล่า รวมไปถึงขนาดนะครับ บางทีเราจะทำห้องน้ำเนี่ยมันก็ต้องยึดตามขนาด planning ของห้องน้ำเดิมที่มันมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านรีโนเวทหรือว่าบ้านสร้างใหม่ก็ตาม มันจะมีกรอบขอบเขตของมันนะครับ ซึ่งเราสามารถดีไซน์ได้ตั้งแต่แรกเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ เราอาจจะบอกดีไซเนอร์ว่าเราใช้ห้องน้ำนี้ยังไง เราใช้กี่คน เข้าไปอยากจะเจออะไร มีกี่อ่าง ระบบน้ำต่างๆเป็นยังไง มี shower มีฝักบัว ที่สำคัญมีอ่างอาบน้ำหรือเปล่า ทั้งหมดเนี่ยมันจะต้องมีระบุในแบบหรือว่าในการออกแบบตั้งแต่แรกนะครับ เพราะการไปแก้ทีหลังเนี่ยเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากๆ ถึงแม้ว่าแก้ได้นะครับ บางทีมันก็เสี่ยงที่จะเกิดปัญหาภายหลัง ปัญหาหลักๆก็คือเรื่องของการรั่วซึมนั่นแหละ ต่อมาพอรู้ planning คร่าวๆแล้วเนี่ย สิ่งที่อยากจะให้เลือกก่อนอย่างหนึ่งนะ มันอาจจะดูแบบล่วงหน้าเกินไปหรือเปล่านะ แต่จริงๆไม่นะครับนั่นคือเรื่องของสุขภัณฑ์ อยากให้คนที่จะทำห้องน้ำเนี่ยไปเลือกสุขภัณฑ์ก่อนนะครับ คือไปเดินตามร้านค้าที่ขายสุขภัณฑ์เนอะ แล้วก็ไปลองนั่งไปลองลูบคลำสัมผัสดูนะครับว่าเราชอบแบบไหน สาเหตุที่อยากให้เลือกก่อนเนี่ยเพราะว่ามันมีเรื่องของระยะท่อที่จะต้องมีการเจาะรอไว้นะครับ ถ้าเป็นแบบตั้งพื้นเนี่ยมันจะต้องเจาะที่พื้นนะครับ หรือว่าถ้าเป็นแบบแขวนผนังมันต้องมีการคิดโครงสร้างเพื่อที่จะรับตัวโถตัวนี้เอาไว้ รวมถึงท่อต่างๆมันก็จะเข้าไปที่ผนังนะครับ มันไม่ได้ลงที่พื้นถ้ามีการปรับเปลี่ยนหรือเลือกรุ่นหรือเปลี่ยนรุ่นในภายหลัง ตัวรูต่างๆที่เราเจาะไว้เนี่ยมันอาจจะไม่ตรงนะครับ และมันอาจจะยากในการปรับเปลี่ยนหรืออาจจะเปลี่ยนไม่ได้เลยก็ได้ หรือถ้าเราเลือกสุขภัณฑ์ที่เป็นไฟฟ้านะครับ นั่นแปลว่าเราจะต้องเดินปลั๊กไฟมาบริเวณนั้นด้วย คือถามว่าติดทีหลังได้ไหมมันก็ได้ แต่ว่ามันก็จะไม่เรียบร้อยสวยงาม เผลอๆมันอาจจะมีเรื่องของความเสี่ยงในการรั่วซึมเกิดขึ้นจากการที่เรามากรีดผนังหรือว่ากรีดพื้นภายหลัง ต่อมาเป็นเรื่องของกระเบื้องครับ ห้องน้ำส่วนใหญ่ผมก็ค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะเป็นกระเบื้องเนาะอยากให้ทุกคนได้ลองไปเดินเลือกกระเบื้องด้วยตัวเอง เพราะว่ามันจะค่อนข้างยากมากที่จะให้ดีไซเนอร์หรือสถาปนิกเนี่ยเป็นคนเลือกให้ทั้งหมดนะครับ ที่อยากให้ไปเลือกเองเพราะว่าจะได้สัมผัสจะได้เห็นตัวจริงๆนะว่าสีมันเป็นยังไง มันมีลายยังไง มีโทนยังไงที่ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปไปให้ดูนะครับ และอีกเรื่องที่อยากจะให้ดูก็คือเรื่องของค่า อาร์ ซึ่งมันเป็นค่าที่บ่งบอกว่ากระเบื้องตัวนั้น ลื่นมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ นอกจากการใช้มือสัมผัสแล้วเนี่ยค่า R ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่บ่งบอกเราได้ว่ากระเบื้องตัวนี้มันเหมาะกับการปูบริเวณไหน เช่นห้องน้ำนะครับ R ที่ไม่ควรเอามาปูเลยก็คือ อาร์ เก้า นะครับ อาร์ เก้า ลงไปมันจะค่อนข้างมันเนาะแล้วก็ค่อนข้างลื่น R ที่แนะนำเนี่ยก็ไปถามพี่คนขายได้ครับว่าอยากได้กระเบื้องห้องน้ำที่ อาร์ สิบ ขึ้นไป ผมว่าโอเคที่ประมาณ อาร์ สิบ สิบเอ็ด เนาะ สิบสอง สิบสาม เนี่ยค่อนข้างจะมีความสากค่อนข้างเยอะเวลาเราเดินเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่สบายเท้า ส่วนผนังเนี่ยแล้วแต่ชอบเลยครับ หลายคนก็อาจจะชอบให้มันแบบแมตต์ๆด้านๆเนาะก็อาจจะไม่ต้องเลือก อาร์ แปด อาร์ เก้า นะอาจจะเลือกที่ อาร์ สิบ ก็ได้ ข้อต่อมานะครับก่อนปูกระเบื้องพอเทพื้นห้องน้ำไปแล้วเนี่ยสิ่งที่จะต้องทำนะครับต้องทำเลยนะครับก็คือเรื่องของระบบกันซึมควรมีการทาน้ำยากันซึมนะครับเอาตามที่มาตรฐานที่ผลิตภัณฑ์เขากล่าวไว้เลยนะครับว่าควรจะทากี่รอบทาหนายังไงขึ้นไปสูงแค่ไหนแต่ละผลิตภัณฑ์อาจจะมีข้อกำหนดที่ต่างกันเล็กน้อยอ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือทำเสร็จแล้วเนี่ยควรจะมีการขังน้ำเพื่อเทสนะครับว่าที่เราทำเนี่ยมันโอเคหรือยังมันมีจุดไหนที่เป็นจุดรั่วจุดลีกอีกหรือเปล่าเรื่องสุดท้ายเป็นเทรนด์ที่หลายๆบ้านเนี่ยมีนะครับนั่นคือเรื่องของเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องทำน้ำร้อนตัดสินใจให้ได้นะครับว่าจะใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนมีความแตกต่างกันนะครับโดยน้ำอุ่นเนี่ยมันจะเป็นการทำให้น้ำมันอุ่นตามอุณหภูมิที่เราตั้งเนี่ยตั้งแต่ในเครื่องนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาให้เราได้ใช้กันแต่เครื่องทำน้ำร้อนเนี่ยมันจะเป็นการต้มการทำน้ำร้อนอย่างเดียวนะครับแล้วก็ปล่อยออกมาบริเวณก๊อกมันจะมีสองหัวเป็นก๊อกผสมนะครับฝั่งหนึ่งเป็นน้ำร้อนฝั่งหนึ่งเป็นน้ำเย็นและเราจะต้องผสมเองและตำแหน่งในการติดตั้งก็ต่างกันนะครับเครื่องทำน้ำร้อนส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ใต้เคาน์เตอร์หรือว่าที่เหนือฝ้าส่วนเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะติดบริเวณ shower นะครับหรือว่าบริเวณที่มีการใช้งานเพื่อให้สามารถปรับอุณหภูมิได้ง่ายๆนะครับเอื้อมมือขึ้นไปปรับได้พอเรารู้ว่าเราจะใช้อะไรนะครับการเดินสายไฟและท่อน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นไปตามนั้นครับมันไม่ต้องมาแก้ทีหลัง ซึ่งถ้าพูดถึงเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยวันนี้ผมมีตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับนั่นคือ Toshiba Sense Temp สี่พันห้าร้อย วัตต์ตอบโจทย์สำหรับบ้านที่มีคนใช้งานหลายคนด้วยนะครับเพราะการทำงานเนี่ยเสถียรมากๆจะไม่เกิดการที่น้ำมันร้อนวูบวาบนะครับอุณหภูมิเนี่ยคงที่ตลอดการใช้งานแถมเปิดเครื่องมาก็แทบไม่ต้องรอนะครับก็น้ำก็อุ่นตามที่เราต้องการเลยซึ่งระบบที่ว่าเนี่ยเขาเรียกว่า Sense Temp นะครับคือเป็นระบบที่เขาจะมีเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับแบบละเอียดมากๆนะครับที่ทั้งบริเวณที่มีน้ำเข้าและน้ำออกก็จะดูว่าปริมาณน้ำที่เข้าไปมันมากหรือว่าแรงแค่ไหนนะครับก็จะมีการปรับอุณหภูมิส่วนบริเวณที่มีน้ำออกก็จะวัดอุณหภูมินะครับว่าน้ำที่ออกมาเนี่ยเป็นอุณหภูมิที่เราต้องการหรือยังเขาจะมีการปรับจูนเป็นหน่วยวินาทีเลยนะครับเพื่อให้น้ำที่ได้มีอุณหภูมิสม่ำเสมอแล้วก็ตรงตามที่เราต้องการครับส่วนเรื่องความปลอดภัยเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าเขามีระบบที่แยกน้ำและกระแสไฟฟ้าเนี่ยออกจากกันตัวน้ำและการให้ความร้อนเนี่ยมันจะไม่สัมผัสกันนะครับมันจะเป็นขดลวดและท่อนะครับที่วางอยู่ใกล้กันแล้วก็มีการส่งผ่านความร้อนเข้าหากันปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่มีการรั่วซึมของกระแสไฟฟ้าแน่ๆแต่ถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นนะครับเขาก็มีระบบตัดไฟนะครับที่มีชื่อว่า อี แอล ซี บี เป็นระบบตัดไฟอัตโนมัตินะครับที่จะทำงานทันทีหากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นนอกจากนั้นตัวเครื่องนะครับยังกันน้ำในระดับ ไอ พี ยี่สิบห้า เวลาใช้งานน้ำกระเด็นหรือว่าอะไรต่างๆเข้าไปนะครับ ก็มั่นใจได้เลยว่ามันจะไม่มีไฟฟ้ารั่วออกมาแน่ๆ มั่นใจอีกขั้นนะครับ เพราะว่าเขาผ่านมาตรฐาน Japan Quality ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการเข้มงวดเรื่องความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ อย่างตัวนี้พอได้ลองใช้จริงนะครับ ก็รู้สึกประทับใจในการควบคุมอุณหภูมิได้อย่างค่อนข้างแม่นยำนะครับ บริเวณด้านหน้าจะมีปุ่มปรับอุณหภูมิที่เป็นแบบหมุนนะครับ สามารถปรับได้ค่อนข้างละเอียดแล้วก็แม่นยำ ผมว่าดีกว่าแบบทัชสกรีนเนอะบางทีมือเราเปียกๆเราก็ไม่ค่อยอยากไปจิ้มเท่าไหร่ หมุนๆแบบเนี้ยผมว่าโอเคกว่า อุณหภูมิก็สามารถปรับได้ตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบแปด องศาเลยครับ ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ นั่นคือเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่อง ดีไซน์ตัวเครื่องมีความเรียบง่ายนะครับ แต่ก็ซ่อนด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ทำให้มันมีความพิเศษเกิดขึ้น ตรงที่ว่าก็คือตัว texture ของตัวเครื่องนะครับ ถ้าดูดีๆมันจะไม่ใช่อะไรที่แบบเรียบหรือว่ามันนะครับ ผิวมันจะค่อนข้าง matte นะครับ แต่ว่ามีร่องมีรอยลึกที่เป็น pattern นะครับ มี texture ที่มันไม่ได้เรียบเกินไป เวลาลูบๆเนี่ยจะรู้สึกดีเลยแหละ และสีดำคลาสสิกแบบนี้นะครับ ก็เข้าได้กับการตกแต่งหลากหลายสไตล์ ซึ่งในเซ็ตเนี่ยเขาให้มาพร้อมกับฝักบัวด้วยนะครับ สายน้ำที่ได้เนี่ยก็นุ่มละมุนมากๆ สามารถปรับหัวได้หลายแบบก็แล้วแต่ความชอบเลยครับ และทั้งหมดคือ ห้า ข้อที่ผมอยากมาแชร์ให้ฟังนะครับ เรื่องการดีไซน์และทำห้องน้ำให้เป็นห้องน้ำในฝันของเราจริงๆ และถ้าใครกำลังมองหาเครื่องทำน้ำอุ่นดีๆสักเครื่องนะครับ ก็แนะนำตัวนี้เลย ตัวเครื่องเนี่ยมีประกัน สอง ปีนะครับ แต่ถ้าซื้อตัวเครื่องเนี่ยก่อน สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เขาเพิ่มให้อีก สอง ปีนะครับ เป็น สี่ ปี ส่วนตัวระบบทำความร้อนเนี่ยเขาประกันถึง ห้า ปีทุกคน เรียกได้ว่าใช้กันยาวๆหายห่วงไปเลยครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์รายละเอียดสินค้าไว้ที่ใต้แคปชั่น หรือว่าในคอมเมนต์นะครับ วันนี้มีเรื่องมาแชร์แค่นี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า